สวัสดีครับ วันนี้ mercular รีวิวหยิบหูฟัง True Wireless จากแบรนด์ SoundPeats อย่าง Mini Pro ที่ถูกพัฒนาต่อยอดจากรุ่น mini มารีวิวให้ดูกัน ด้วยขนาดไซส์กระทัดรัดแต่สเปคเนี่ยมาแบบจัดเต็มคุณภาพเกินราคาครับ มีทั้งโหมดตัดเสียงรบกวนและ Transparency และการใช้งานต่อเนื่องยาวๆถึง 7 ชั่วโมงครับ จัดว่าเป็นหูฟังน่าใช้ที่สุดในงบ 2,000 นิดๆในตอนนี้เลย พร้อมแล้วไปดูกันครับ สำหรับภาพรวมและดีไซน์นะครับ soundpeats Mini Pro มากับดีไซน์ที่เท่กระทัดรัด ทรงแนวค่อนข้างสปอร์ตเลยครับ สีดำตัดกับสีเทาด้วยโลโก้ SoundPeats ส่วนวัสดุนะครับเป็นพลาสติก สวมใส่แล้วให้ความรู้สึกที่โฉบเฉี่ยวเบาสบายมากๆ ส่วนตัวเคสเองจะเป็นวงรี สีดำด้านมีขนาดที่เล็ก เบากระทัดรัดเช่นกัน พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกทีเดียวครับ ซึ่งตัวหูฟังเองก็จะหนักประมาณ 4.8 กรัม ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กและเบาขนาดนี้ครับ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะหลุดออกง่ายแม้แต่อย่างใด ซึ่งเมื่อรวมกับหูฟังและตัวเคสครับ จะหนักเพียงแค่ 37.4 กรัมเท่านั้นเอง และเมื่อเอามาเทียบกับตัวรุ่น mini นะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตาเนี่ยแอบคล้ายกันมากๆ ต่างกันแค่รูปทรงหูฟัง และขนาดเคสของเจ้า mini Pro เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพียงเล็กน้อยครับ ตัวหูฟังนะครับรองรับระบบการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ 5.2 รวดเร็วแน่นอน ชิปเซ็ตเขาให้มาเป็นตัวยอดฮิตเลยครับ QCC 3040 ทำให้การเชื่อมต่อลื่นไหลไม่มีสะดุดสามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตรเลยครับ จะแยกเชื่อมต่อซ้ายขวาตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังรองรับ codec การส่งสัญญาณไร้สายคุณภาพสูงอย่าง aptX Adaptive SBC แล้วก็ codec อย่าง AAC ก็รองรับครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับค่อนข้างง่ายทีเดียวครับ หยิบหูฟังออกมาจากเคสเนี่ยไฟ LED บนหูฟังก็จะกระพริบสีแดงสีขาวสลับกัน หลังจากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อบนสมาร์ทโฟน โดยเราเลือก soundpeats Mini Pro ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการใช้งานดูวิดีโอนะครับ เราลองไป test ดู YouTube ดู Netflix ไม่มีอาการ delay เลยครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ลองเล่นดูในโหมดปกติก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความ delay เท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยก็จะมี game mode มาให้ด้วย เปิดใช้งานง่ายๆครับ ให้แตะ 3 ครั้งที่หูฟังด้านซ้ายทำให้ค่าความหน่วงลดลงมาสูงสุดที่ 60 millisec เท่านั้นเองครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะได้ตัวนี้ไว้ใช้พูดคุยโทรศัพท์ไม่มีปัญหาเลยครับ ตัวหูฟังครับให้ไมค์มาถึง 4 ตัว แล้วยังมาพร้อมกับ AI ตัดเสียงรบกวนที่จะเรียนรู้เสียงพูด แล้วก็สามารถตัดเสียงแทรกออกไปได้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไป test ไมค์กันดูครับ
และตอนนี้นะครับผมก็กำลังทดสอบเจ้าไมโครโฟนของ soundpeats mini นะครับ โดยรอบนะครับก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยผมเองก็เสียวแทน ก็ลองดูนะว่าเสียงรบกวนเข้าหรือเปล่า และการจับเสียงผมเป็นไงบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
สำหรับใครที่ต้องการใส่ออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ใส่ได้สบายๆนะครับ กระชับทีเดียว แล้วก็มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นได้ระดับ IPX5 สเปคแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้สูงสุด 7 ชั่วโมง ใส่ฟังเพลงได้ยาวๆนะครับ สามารถชาร์จเพิ่มได้อีก 14 ชั่วโมงนะครับ รวมเป็น 21 ชั่วโมงครับ สำหรับวิธีเช็คแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ หยิบหูฟังออกจากกล่องชาร์จ แล้วนำกลับไปใส่กล่องชาร์จใหม่ที่กล่องเนี่ยเขาก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าสีเขียวนะครับก็จะอยู่ที่ 50% ขึ้นไป สีเหลืองครับอยู่ที่ 10% ถึง 49% ครับ ส่วนสีแดงเนี่ยเหลือต่ำกว่า 10% ครับ ควรรีบชาร์จได้แล้วนะครับ มาดูฟีเจอร์เสริมกันบ้างนะครับ การตัดเสียงรบกวน ANC เนี่ยวิธีใช้งานโหมดนี้ครับ ให้แตะที่หูฟังด้านซ้าย 1.5 วิ มันก็จะสลับโหมดนะครับ ก็จะมีโหมด ANC โหมด Transparent แล้วก็ปิดโหมดการใช้งานนะครับซึ่งจากที่เราลอง test นะครับ การตัดเสียงรบกวนของตัวนี้ก็ทำได้ดีประมาณนึงครับ เสียงแอร์เสียงรอบข้างเนี่ยเบาลงชัดเจน แต่พวกเสียงสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับยังมีหลุดลอดเข้ามาให้ได้ยินอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นครับ ส่วนโหมด Transparent นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ สามารถได้ยินเสียงภายนอกชัดเจน มีความเป็นธรรมชาติ ไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเลยครับ จุดนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ โอเคครับ หลายคนน่าจะสงสัยครับว่าตัว mini กับ mini Pro เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่สเปคเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยก็คือบลูทูธครับใช้เวอร์ชัน5.2 ส่วนที่ต่างกันครับตัว Pro เนี่ยเขาก็จะใช้ชิปจาก Qualcomm ก็เป็นชิปที่คุณภาพดีกว่ารุ่นธรรมดาครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวเคสนะครับตัว mini Pro เนี่ยจะให้มาน้อยกว่ารุ่น mini ธรรมดานะครับไมโครโฟนตัว mini Pro จะให้ไมค์มา 4 ตัวนะครับตัวธรรมดาก็จะให้มาแค่ 2 ตัวเท่านั้น ส่วนตัว mini Pro จะมี game mode ครับทางเราทำสรุปมาให้ตามนี้เลยครับ สำหรับด้านเสียงนะครับตัว soundpeats Mini Pro เนี่ยหลังจากที่ได้ลองฟังแล้วต้องบอกเลยว่าแม้หูฟังตัวจะเล็กนะครับแต่เสียงเนี่ยค่อนข้างดังและกระหึ่ม มากๆครับฟังสนุกแทบทุกแนว ก็เสียงอัปเกรดจากรุ่น mini แล้วก็ปรับจูนเสียงให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับย่านเสียงกลางนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้เลยครับเสียงกลางที่ได้มีความโปร่งสะอาดเนื้อเสียงใสเคลียร์ภาพรวมเนี่ยออกไปในโทนที่เย็นครับรายละเอียดเสียงในย่านกลางต่างๆให้มาแบบพอดีระดับหนึ่งครับด้านของเสียงสูงนะครับเสียงสูงก็ทอดไปได้ไกลในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าไม่ได้ทอดไปไกลจนสุดปลายของเสียงนะครับแต่ว่าให้รายละเอียดเสียงสูงที่ครบถ้วนเนื้อเสียงจะมีความหวานนะครับค่อนข้างเนียนทีเดียวไล่ตัวโน้ตตรงไม่ผิดเพี้ยนและไม่มีสากเสี้ยนบาดหูด้วยครับเสียงเบสนะครับมาเป็นลูกทีเดียวครับอยู่ในระดับปานกลางปลายเบสค่อนข้างพลิ้วไม่มีอาการแตกพร่าแรงปะทะหูเนี่ยพอประมาณนะครับเรียกได้ว่าเน้นเบสกลางๆนะครับไม่ได้ตูมตามมากส่วนของเวทีเสียงครับเรียกได้ว่าอยู่ในระดับปานกลางกระชับทีเดียวครับจัดวางเรียงเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยให้มีระยะห่างให้พอหายใจหายคอได้บ้างนะครับโดยที่เสียงร้องเนี่ยพุ่งเด่นออกมาอยู่ตรงกลางแล้วก็เสียงดนตรีจะอยู่รอบๆนะครับแนวเพลงที่เหมาะครับกับตัวนี้ก็น่าจะเป็นแนวพวกป๊อปป๊อปร็อกอะคูสติกแล้วก็แนวแจ๊สครับซึ่งในเรื่องของเสียงนะครับถ้าเปรียบให้เห็นภาพนะครับเอาไปเทียบกับรุ่นพี่อย่าง soundpeats h1 นะครับต้องบอกว่า character เสียง 2 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจน อย่าง H1 ครับย่านต่ำและย่านเบสเนี่ยจะโดดเด่นรายละเอียดทำได้ดีกว่าชัดกว่ากำลังขับจะทำได้ดีกว่านะครับส่วนเจ้า mini Pro ครับจะได้ความรู้สึกที่นุ่มลื่น smooth มีน้ำมีนวลเน้นฟังสบายๆมากกว่าครับ สรุปเลยครับหูฟัง soundpeats mini Pro เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับพกพาเอาความสามารถมาครบถึงแม้ขนาดที่เล็กกระทัดรัดแต่ยังอัดแน่นด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เหมาะกับผู้ที่มองหาหูฟัง wireless แบบ in-ear ที่จะเน้นพกพาออกไปใช้งานด้วยในทุกที่และทุกโอกาสครับไม่ว่าจะใส่ฟังเพลงเล่นเกมชิลๆหรือว่าจะเอาไปใส่ออกกำลังกายด้วยรูปร่างหน้าตาที่สปอร์ตการเชื่อมต่อที่เสถียรและใช้งานได้ง่ายนะครับเรียกได้ว่าในงบ 2,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจครับเข้าไปดูสินค้า soundpeats ได้ที่ mercular.com ได้เลยนะครับด้านล่างมีลิงก์แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับ Mercular เพื่อนสนุกทุก hobby แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ